Ladies and gentlemen, your attention please.
เปิดหน้าสมาชิกเหล่า Vault Hunter นักล่ามหาสมบัติแห่งแดนคนล้น จากภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัย มันฮาทะลุกาแล็กซี Borderlands แดนล้นคนปล้นจักรวาล
Brave Vault Hunters! You've come in search of the secret lost vault of Pandora!
บนดาวทะเลทรายแสนอันตราย ที่เต็มไปด้วยคนพันบ้า และอสุรกายคลั่งหายนะอย่างแพนดอร่านั้น ภารกิจชิงขุมทรัพย์แห่งจักรวาลจำเป็นต้องใช้ทีมผู้กล้าที่ไม่เหมือนใคร เพราะบางครั้งแก๊งคนไม่เข้าที่ ก็อาจจะเป็นตี้ที่เข้าท่า
Would you look at that? A ladder! Unfortunately, my design doesn't facilitate this type of...
Well, destiny awaits.
คนแรกแรงกว่าใคร ไซเรนสาวผมแดง ยิงแม่นที่สุดในดาวคนบ้า ลิลิธหัวหน้าทีมสุดซ่า ที่ได้นักแสดงตัวแม่ ตัวมัม ตัวมารดา อย่างเคทแบลงเชตมานำแสดง โดยคิวบูทั้งหลายของเธอในเรื่อง เรียกได้ว่าจับทั้งปืนพก ปืนไฟ จะปืนอะไรก็แล้วแต่ แม่รวมหมดไม่สนลูกใคร
God, I hate this planet.
ต่อไปก็ทหารใจกล้าพกความหล่อเท่มาเต็มแม็ก
Catch!
อย่างกับพระเอกหนังอาหล่อโรแลนด์รับบทโดยดาวตลกซุปตา เควินฮาร์ตที่คอลด skill หารัว อัพเวลมารับบททหารรับจ้างสุดเท่ครบเครื่องเรื่องแท็กติกการรบขั้นเทพรองหัวหน้าทีมคงไม่พ้นพี่แกคนนี้
You get a bullet? You get a bullet?
Ooh, mine's bigger.
สาวน้อยหูกระต่ายไทนี่ทีน่าใครเข้าไปแหย่เธอใกล้ๆระวังจะโดนบอมไม่รู้ตัว ถึงตัวจะจิ๋วจี๊ดแต่ทีเด็ดคือระเบิดลูกเบิ่ม
Time to make it rain with your body parts.
นำแสดงโดยนักแสดงสาวรุ่นใหม่ไฟแรงอาเรียนากรีนแบลตใครยังไม่รู้ ทีน่ายังเป็นกุญแจสำคัญสู่วอลซ่อนขุมทรัพย์ ที่ยังคงเป็นปริศนาในเรื่อง
Fools would literally be dead without me. You need me.
นักแสดงสุดบึก ฟลอเรียนมันทิอานู รับบทเป็นครีกพี่เบิ้มเผ่าไซโคคนคลั่ง ที่ดันมีนิสัยพาเหล่าก่อ เพราะจิตใจดันไปฝักใฝ่ความดีพี่คนนี้เขาเป็นเหมือนสายแทงพร้อมสู้พลีกายเพื่อผองเพื่อน
Nobody kills me but me!
คนนี้เจ๊ใหญ่ ดร.พาทริเซีย ทันเนส อัจฉริยะสมองใสประจำก๊วน ที่ได้แสดงเจ้าของรางวัลออสการ์ เจมี่ลี เคอร์ติส มาเล่นบทนักวิทยาศาสตร์สติเฟือง ผู้ครอบครองเทคโนโลยีต่างดาว เจ้าของแผนการเหนือเมฆ เจ๊คนนี้สายซับตัวจริง
What are you doing? I needed a gun. So you asked for it.
สุดท้ายแต่ร้ายที่สุด Claptrap ตัวละครไอคอนตลอดกาลของ Borderlands หุ่นกระป๋องปากปีจอ ผู้ช่วยประจำทีมที่รอแย่งซีนทุกคน
Step aside, bitches!
ให้เสียงความเกรียนแบบโดนเส้นโดยแจ็คแบล็กที่ขอรับประกันความฮาซ่าในทุกๆฉาก
Who's driving the truck?
Driving, driving, driving. I'm so good at driving.
ส่วนพากย์ไทยก็ห้ามพลาด ให้เสียงโดยน้าติ่งสุภาพคนดีคนเดิม จะหาแค่ไหนต้องไปดูเอง
ผมกำลังเบ่งเอาลูกปืนออก โอ้ยลูกใหญ่ อย่ามองได้ป้า
ขอเชิญผู้แสวงหาความมัน มาตีตั๋วเข้าไปรับแรงความปั่นกับกวนคนไม่เข้าที่ ที่ดูจะเป็นตี้ที่เข้าท่า
Everybody buckle up.
เราขอรับประกันว่าซัมเมอร์ปีนี้ของคุณ สนุกสุดเหวี่ยงยิ่งกว่าปีไหนๆ Borderlands แดนล้นคนปล้นจักรวาล
ทุกคนเตรียมมาสนุกกันวันที่ 8 สิงหาเด้อ